สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านสวยๆราคาแบ่งปัน มาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ หรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผม ราคา 200 บาททุกรายการครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผม มาเริ่มเป็นรายการที่ 1 เลยครับวันนี้ อันนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวครับผมนี่ จะเป็นของหลวงปู่บุญหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะ แต่เหมือนมีรอยจานบางๆนะครับ ผมเห็นบางๆอยู่นะ นี่จะเป็นรายการที่ 1นะครับผม อันนี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวครับผม ถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผมไม่ต้องรอดูให้จบคลิปก็ได้นะครับผม นี่ครับ นี่ครับมีรอยจานบางๆเห็นอยู่เนี่ยครับผมเนี่ย มีรอยจานอยู่นะ นี่ครับ ก็จะเป็นรายการที่1ครับผมราคา200 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่2อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับผมนี่ จะเป็นรายการที่2นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับผม นะครับ รูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่ครับผม แต่ถ้าว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนนี่โทรมาแจ้งปิดกับผมเลยก็จะไวนะครับผม นี่ครับผม นี่จะเป็นรายการที่2นะครับราคา200 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่3ครับผมนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามครับผม นี่เป็นรายการที่3ครับผม นี่ครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่3ครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามปี21ครับผมปี2521นี่ครับ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่3ครับผมราคา200 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่4นี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนี่ผมก็จำชื่อไม่ได้นี่ก็ต้องขออภัยด้วยครับผมนี่เป็นรายการที่4นะครับผม นี่ครับ ครับผมอันนี้เป็นรายการที่4ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่5ครับผมอันนี้เป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมอิสริโกครับผม นี่จะเป็นรายการที่5นะครับผม นี่ครับผมเป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมอิสริโกครับผม ถูกใจว่าไงชอบใจว่าไงทักไลน์หรือโทรมาแจ้งปิดกับผมได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมเก็บเงินปลายทางไม่ได้บวกค่าบริการเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่5นะครับราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่6ครับผมอันนี้เป็นเหรียญห่วงเชื่อมพระพุทธชินราชครับผมนี่ อันนี้จะเป็นรายการที่6นะครับ นี่ครับผม นี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมพระพุทธชินราชครับผมรายการที่6ครับผม นี่ครับรายการที่6ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จ รายการที่7ครับผมนี่ เป็นตลับปิดด้านหลังครับผมนี่จะเป็นรายการที่7นะครับผม นี่ครับผมรายการที่7ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่8ครับผมอันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อหมุนครับผมนี่ หมุนเงินหมุนทองครับผมเป็นรายการที่8นะครับอันนี้ นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อหมุนครับผม รูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมก่อนได้นะครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่8นะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อหมุน นี่ครับ นี่ครับรายการที่8ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่9ครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่9นะครับ ครับรายการที่9ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่10ครับผม นี่ครับ นี่เป็นรายการที่10ครับผมนี่ นี่ครับรายการที่10ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่11ครับผม นี่ครับ นี่เป็นรายการที่11นะครับ นี่ครับรายการที่11ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่12ครับผม นี่เป็นรายการที่12นะครับ นี่ครับรายการที่12ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระนางพญารายการที่13ครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่13นะครับ นะครับรายการที่13ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่14ครับผม ข้างหลังเป็นภาษาจีนครับผมรายการที่14ครับผมอันนี้ นี่ครับผม จะเป็นรายการที่14ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่15ครับผมอันนี้เป็นหลวงพ่อโสธร2หน้าครับผมนี่ อันนี้ก็มีอุดกิ่งด้านล่างนะครับนี่กิ่งดังนะครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่15นะครับผม วันนี้200บาททุกรายการเลยนะครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมเก็บเงินปลายทางไม่ได้บวกค่าบริการเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผมจ่ายเงินแค่ค่าของเท่านั้นนะครับ นี่ครับจะเป็นรายการที่15ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่16อันนี้เป็นขุนแผนเคลือบครับผมนี่ เป็นรายการที่16ครับผมนี่ครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นรายการที่16ครับผม นี่ครับรายการที่16ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่17ครับผมอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีครับผม นี่เป็นรายการที่17นะครับ นี่ครับผม นี่ครับรายการที่17ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่18ครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่18นะครับ ถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนทักไลน์หรือโทรมาแจ้งปิดกับผมได้เลยนะครับผม นี่ครับผมหรือว่ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่ครับนี่จะเป็นรายการที่18นะครับผม นี่ครับ นี่ ราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่19ครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นหมายเลขที่19นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับผม ครับอันนี้เป็นหมายเลขที่19ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่20ครับผมอันนี้เป็นพระปิดตาครับผมนี่จะเป็นหมายเลขที่20นะครับ นี่ครับผมหมายเลขที่20ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่21ครับผม นี่เป็นพระร่วงครับผมนี่ หลังรางปืนครับนี่ เป็นหมายเลขที่21นะครับผม นี่ครับ จะเป็นหมายเลขที่21ครับผม นี่ครับหมายเลขที่21ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่22ครับผม นี่ครับ จะเป็นหมายเลขที่22ครับ นี่ครับผม นี่ครับหมายเลขที่22ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่23ครับผมอันนี้เป็นพระนางพญาครับผมหมายเลขที่23ครับ นี่ครับผม จะเป็นหมายเลขที่23ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระท่ากระดานหมายเลขที่24ครับผมนี่เป็นพระท่ากระดาน หมายเลขที่24นะครับ ครับผมหมายเลขที่24ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระปิดตาหมายเลขที่25ครับผม นี่พระปิดตายันยุ่งครับผมหมายเลขที่25นะครับ นี่ครับผมหมายเลขที่25ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่26ครับผม อันนี้เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนครับผมนี่ กิ่งดังนะครับผมอันนี้เป็นหมายเลขที่26ครับผม นี่ครับเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนครับผม นี่ครับนี่เป็นหมายเลขที่26ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่27ครับผมเป็นพระสมเด็จครับผม นี่เป็นหมายเลขที่27นะครับ นี่ครับผม นี่เป็นหมายเลขที่ 27 ครับผมราคา 200 บาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ